สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับ Pa-O เวลาสบายๆก่อนเข้านอนนะคะ วันนี้ Pa-O ก็มีเพลงญี่ปุ่นมาฝาก ก็คือเพลงซูบารุ ภาษาไทยก็คือเพลงดาวลูกไก่นั่นเองนะคะ เพลงซูบารุนี่เป็นเพลงเก่าที่อยู่ในดวงใจของหลายๆคนนะคะ แต่อีกหลายคนก็เกิดไม่ทันได้ฟังนะคะ แต่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแหละ ก็เป็นเพลงที่มีดนตรีที่ไพเราะแล้วก็มีเนื้อหาใจความที่ให้กำลังใจให้เราต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี แล้วก็เช่นเคย Pa-O ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่าง ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังแล้วก็ติชมกันได้เหมือนเดิมนะ ก็จบลงแล้วนะคะกับเพลงซูบารุเพลงดาวลูกไก่นั่นเองนะคะ ก็ โน้ตมันก็จะวนซ้ำๆอย่างเงี้ย Pa-O ก็เป่ารอบเดียวเนาะแต่เนื้อเพลงมันก็เป็นไปตามที่เขาแต่ง แต่ละรอบเนื้อเพลงก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ฟังแล้วอาจจะ มวนท้องนิดนึงแล้วก็ก่อนนอนอย่างนี้ก็ อย่าเก็บไปฝันนะคะ <laughs> เอาฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะคะแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลย Pa-O อาจจะ เป่าไม่ค่อยลงจังหวะหรอกแต่อยากจะเป่า บังคับให้ฟัง นะคะแล้วถ้าเกิดอยากได้โน้ตเพลงไหนหรืออยากฟังเพลงไหนก็ คอมเมนต์กันได้นะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ รับฟังแล้วก็กดติดตาม แล้วก็ กดไลค์ขอบคุณมากค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ